สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกระป๋องนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี vlog วันนี้ก็คือเราจะพาคุณยายไปเที่ยววัดหนองป่าพงนะคะ พอมาถึงประตูทางเข้าวัดนะคะ คุณยายก็ยกมือไหว้เลยค่ะ เราก็จะพาคุณยายเดินเข้าไปข้างในพิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่อชมประวัติของหลวงปู่ชาผู้ก่อตั้งวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บรรยากาศภายในวัดหนองป่าพงก็จะร่มรื่นนะคะ เพราะว่าบริเวณวัดมีต้นไม้เยอะมากๆ หลังจากนั้นค่ะ เราก็พาคุณยายมาที่เจดีย์คุณยายก็ยกมือไหว้อีกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะพาคุณยายอะค่ะขึ้นไปข้างบน เพื่อกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุของหลวงปู่ชานะคะ คุณยายก็คือไม่สามารถนั่งพื้นได้นะคะ เพราะว่าคุณยายเจ็บหัวเข่า ถ้านั่งก็คือนั่งได้ แต่ว่ากว่าจะลุกได้ก็คือต้องใช้เวลา ยายก็เลยยืนพนมมือกล่าวคำขอขมาหลวงปู่ชาค่ะ อย่างที่เห็นในภาพเลย จากนั้นเราก็พาคุณยายถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำค่ะ
อยู่
สวยบ่
หมดตัวนั้นเลยสวยแห้งก็ทางเขาเนาะ อืม จะเป็นบุญพระนอกเพิ่นอยู่ในหันก็ได้
บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าสิได้มา
แต่ก็ บ่แล้ว คิดว่าบ่ได้มาแต่คิดว่าอยู่มันออกทาง ความคิดว่าเด้
ดีใจอยู่บ่พามา
มันก็ดีใจแล้วเว้ยเนาะ โอ้คือแท้ คนบ่ได้คาดคิดว่าสิได้เห็นจังซี้